สวัสดีค่ะ รถคันนี้นะคะเป็น Mitsubishi Triton นะคะ รถกระบะปี 05 มาพร้อมกับคอกสแตนเลสด้วยนะคะ ราคา 128,000 บาท ราคารวมโอนค่ะ รวมโอนตรอเลยนะคะ ต่อภาษีพรบปี 67 ให้ด้วย เครื่องยนต์ดีเซลค่ะ เป็นรถปี 05 แท้เกียร์ธรรมดานะคะ ขับขี่ได้ปกติค่ะ ยางปี 2021 ดอกเต็ม สภาพสีก็พอได้ เครื่องเกียร์ช่วงล่างก็ยังใช้งานกันได้ปกติอยู่นะคะ ขายเงินสดค่ะทุกท่านคันนี้นะคะ เครื่องดีเซล 128,000 บาท เรียกกันได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาเลยค่ะ ซื้อไปใช้งานต่อก็ได้ ซื้อไปขายก็ยังทำกำไรกันได้นะคะ รถอยู่ที่เรือนจำกลางขอนแก่นนะคะ จอดอยู่หน้าเสาธงเลยค่ะ ติดต่อผู้ขายโดยตรงเพื่อสอบถามรายละเอียดและนัดดูรถด้วยตนเองนะคะ ติดต่อนัดหมายไปยังเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลย แอดมินก็เพียงแนะนำให้ทุกท่านได้เลือกชมกันเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ หากถูกใจยังไงแนะนำให้ไปดูตัวจริงด้วยตนเองค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ